อ่ะมาครับ เดี๋ยววันนี้พ่อจะหารมาที่โคราชนะครับเนี่ยมากับหัวหน้ากิจจา อาชีพเดิมนะครับ รถไม่มีแรง ตอนนี้ก็ผ่านขั้นตอนมาได้ หกขั้นตอนแล้วล่ะครับ ขั้นตอนแรกก็คือมาไล่สายว่าถูกหรือเปล่า สองก็ไล่สายไฟนะครับ ขั้นตอนที่สามนี่ก็มาไล่สัญญาณแรงดันต่ำ อ่า ขั้นตอนที่สี่ก็ มาไล่เมนรีฟสองข้าง อ่าลมอ่า แล้วสุดท้ายคลิปไปให้ อ่า ถ้าสงสัย เอ่อ ตอนนี้ห้อยล่าใหญ่ก็ จัด ข้างล่างนะครับ อ้าว ต่อไปก็จัด โซลินอยหน่อย นั่นตกละฝนเห็นว่าน่ะ มาก็ ไปมองไหนฝนตกสูงหว่องได้ไหมว่าไม่ใช่กบฝนมาเลย อ่าสวัสดีครับหัวหน้ากบครับ
ครับ
อ้าวนี่ เอฟ ซี มา บอกว่าจะมาอย่างไกลมาสั่งให้มา เดี๋ยวว่ามาก็ฝนเนี่ยผมมามองไหนฝนตกมาหัน อ้าวขออนุญาตถ่ายทีมงานนะครับวันนี้ครับนี่ทีมงาน
จุดฮอดทหารนั่นแหละ
อุ่นผู้บ่าว ดีครับหัวหน้าครับ เดี๋ยวมาเห็นกันละวันพ่อหัน บ่ยากบานี่เดี๋ยวมาฮอดมองฮอดอันนี้แล้ว อ่า เดี๋ยวไส้ละ สวัสดีครับผม เดี๋ยวฝนจะตกได้มันกันพ่อหารมามองได้ฝนตกมาหันละ
ทหารเอิ้นคนมา
เออมาก็ฝนแล้ว อ้าวขั้นตอนต่อไปก็หลังจากเสร็จ ก็จะมา ปรับโฟนะครับหัวหน้าใหญ่ อ่า นี่ครับ ปรับโฟกันหน่อยครับ <laughs> อ่าฝนตกที่รีบ่บาทเนี่ยมาตัวพญาหารไม่เลยฝนตกมาหัน มากับความชุ่มชื่นครับพ่อใหญ่ เนี่ยหัวหน้าช้างเข้ามา โอ้ยหลังรถเฮามีแนวเปรียบบ่ หลังรถเฮามีแนวเปรียบบ่ อ่ะ ปรับกันหน่อยครับ เริ่มต้นจาก ดูว่า regulator ตอบสนองหรือเปล่านะครับตอนนี้ รู้สึกจะไม่ตอบสนองแล้วครับ อ้าวลองดูอีกข้างนะครับ นี่คือปรับโฟนะครับปรับโฟ ก็เริ่มต้นจากให้จ่ายน้อยที่สุดนะครับ ไม่ได้ฝนมาเนี่ยตกว่าฝนเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวพยานปิดเบรกตรงนี้กัน จะได้ไล่ดู ความเร็วนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม